สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูหมกหม้อปลาช่อนค่ะ รสชาติหอมอร่อยนัว ข้าวกระติบเดียวคงไม่พอแน่นอนนะคะ เข้าไปจดวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีปลาช่อนนะคะแม่ลุงให้ทางตลาดตัดเป็นชิ้นให้เรียบร้อยแล้ว ใบแมงลัก ต้นหอม ผักชีลาว ใบมะกรูดฉีก แล้วก็พริกสำหรับทำลูกโดด พริกจินดาแดง เกลือ หอมแดง กระเทียม แล้วก็ตะไคร้ซอย น้ำปลาร้า ผงปรุงรส เกลือ ผงชูรส ก็เอาผักชีลาวมาหั่นเตรียมไว้นะคะ ตามด้วยต้นหอม ต่อไปเราก็จะมาล้างปลาช่อน ใส่เกลือลงไปได้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็คลุกให้ทั่วปลาช่อนเลย ต่อไปเราก็มาตำในส่วนของเครื่องแกงกันค่ะ ก็ใส่พริกจินดาแดงลงไปตามด้วยตะไคร้หอมแดงกระเทียม เกลือ 1 ช้อนชา ตักเครื่องแกงใส่ลงไปในปลาช่อนเลยนะคะ ปรุงรสชาติด้วยเกลือ ผงปรุงรส ชูรสตามชอบ น้ำปลาร้า น้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันดีซะก่อนค่ะ ใส่ผักชีลาวต้นหอม ใบมะกรูดฉีก ใบแมงลัก แล้วก็พริกลูกโดดลงไปค่ะ ถ้าชอบเผ็ดๆก็สามารถใส่เป็นพริกลูกโดดลงไปได้เยอะๆเลยนะคะ คนให้เข้ากันดีเลย ในส่วนของผักสามารถใส่ได้เยอะๆเลยนะ เพราะว่าเวลาเรา เอาไปหมกหม้อเนี่ย เดี๋ยวผักก็ยุบนะคะ แม่ลุงก็จะหมกใส่กระทะนะทุกคน ถ้าใครมีหม้อก็หมกใส่หม้อ ใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ปิดฝาอบไว้ก่อนนะคะ ในระหว่างที่เราอบก็ต้องคอยมาหมั่นคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก้นหม้อหรือว่าก้นกระทะเอา กลิ่นนี่หอมมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะ ก็ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูหมกหม้อปลาช่อนนะคะ รสชาตินี่นัวอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ได้ทานทั้งปลาแล้วก็ผักที่เราชอบด้วย แถมมีลูกโดดด้วยนะคะทุกคน มื้อนี้ยอมอ้วนค่ะ ก็ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ